สามารถใช้ทรัพยากรร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดการใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ลดการสูญเสียงบประมาณ ในภาพรวมด้านการอุดมศึกษา และด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม คือ กองขับเคลื่อนและพัฒนาการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม กองยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา ก็แปลว่าเรามีกรม 5 กรม แต่มีที่เทียบเท่ากรมอีก 96 นะครับ 96 หน่วยที่เทียบเท่ากรมนะ แล้วก็ ถ้านับ สถาบันอุดมศึกษาเอกชน ซึ่งอยู่ในกำกับของเราแต่ไม่ได้เป็นของเราเนี่ยนะ ก็อีกเป็นร้อยนะ เป็นร้อย นะครับ แล้วก็ ในหน่วยงานที่ไม่ใช่กรมของเราเนี่ยนะครับ มีทั้งที่เป็นรัฐวิสาหกิจ ซึ่งมีอยู่2แห่ง คือ องค์การพิพิธภัณฑ์ นะครับ สพมช.นะครับ กับ วว.นะครับ คือ สำนักงาน วิจัย และพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี แห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเราเรียกแล้วก็มีหัวหน้าหน่วยงานที่หน่วยหนึ่งหน่วยงานที่เราเรียกว่าเลขาธิการ นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีทั้งอธิบดี มีทั้งเลขาธิการ มีทั้ง ผู้อำนวยการ แล้วก็มีทั้งผู้ว่าการนะครับ นี่มันคือความสลับซับซ้อนของหน่วยงานนี้นะครับ ผมเองมาอยู่กระทรวงนี้ 6 เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือนะครับ ได้รับ การสนับสนุนนะครับ แล้วก็ได้รับความ ไว้วางใจนะครับ จาก คน 220,000 คนเนี่ยนะครับ แล้วก็พยายามที่จะ ช่วยดูแลนักเรียนนักศึกษา ทั้งระดับตรีโทเอก หรือว่าต่ำกว่าตรีเนี่ยนะครับ อีก 2,200,000 คนนะครับ ก็ การที่ กฎกระทรวงออกในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของกระทรวงนะครับ กระทรวงนี้ ก็ ในความเห็น ส่วนตัวของผมนะครับ เป็นกระทรวงที่ สำคัญมากในการที่จะ ทำเรื่องผลประโยชน์ระยะยาวและระยะ ปานกลางของประเทศนะครับ ผลประโยชน์ระยะสั้นระยะเฉพาะหน้าเราก็จำเป็นต้องทำเราพยายามทำเรายินดีที่จะทำแต่ว่า ภารกิจหลักของเราเป็นเรื่องผลประโยชน์ระยะปานกลางและโดยเฉพาะอย่างยิ่งระยะยาว นะครับ ซึ่ง เราก็ได้วางอะไรไป เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการท่านเดิมนะครับ มาจนถึงผมเนี่ยเราก็ได้วางอะไรไว้เยอะนะครับ รวมทั้งเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยทางเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ท่านครับจาก 4G มันก็จะเป็น 5 จาก 4G ก็จะเป็น 5G นะครับ แล้วก็ 6G นะครับ ว่าเข้าไปนะครับ รวมทั้งในอนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสู่ยุคควอนตัม นะครับ เรา กระทรวงเราคิดถึงเรื่องผลประโยชน์ระยะยาว เรา ไม่เห็นการเปลี่ยนเทคโนโลยีเป็นเรื่องน่าตกใจ หรือเป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวนะครับ เรา ยินดีกับการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย และเราพยายามที่จะไปให้ถึง ยุคสมัยใหม่ เร็วที่สุด นะครับ ให้เร็วกว่าประเทศเพื่อนบ้าน ให้เร็วกว่าประเทศอื่นๆนะครับ ที่เป็นที่ ยอมรับกันในเอเชียเนี่ยนะครับ ให้ติดเข้าไปในการ พัฒนาที่จะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น การพัฒนากำลังคนของเราเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เรา ส่งคนไปเรียนต่างประเทศสม่ำเสมอนะครับ และเราก็พยายามสร้าง สำนักสร้างสถาบันสร้างมหาวิทยาลัย เพื่อที่จะทำให้คนที่จบมาแล้วเนี่ยมีบทบาทนะครับ พัฒนาไปไม่หยุดยั้ง นะครับ ปัจจุบันนี้ผมก็ยินดีที่จะเรียนให้ท่านสื่อมวลชนทราบว่า นักวิทยาศาสตร์ นักวิชาการ นักวิจัยที่ กำลังทำเรื่องที่สำคัญมากสำหรับประเทศนะครับ อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยก็ มีนักวิทยาศาสตร์ที่ สามารถทำสารออกฤทธิ์ทางเภสัชกรรม ที่จะเอาไปทำยาต้านไวรัส โควิด-19 ชื่อยา ฟาวิพิวาริ รา ฟาวิพิราเวีย นะครับ กระทรวงนี้ชื่อกระทรวงก็ยาวมาก อักษรย่อก็เยอะเหลือเกิน ร้อยแห่งเนี่ยนะครับ ก็จะเชื่อมประสานเข้ามาที่กระทรวง ผ่านหลายกลไก แต่กลไกที่สำคัญก็จะผ่านที่สป.สำนักงานปลัดกระทรวงนะครับ ก็จะมาที่นั่น เพราะว่าสำนักงานปลัดกระทรวงนี่ก็ มาทำงานหลายอย่างที่เดิมเป็นงานของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา นะครับ แล้วก็งานสป.นี่จะมีกองเยอะมากนะ มีกองเยอะมากนะครับ มหาวิทยาลัย ไม่ว่าเรื่องมาตรฐานอุดมศึกษาเรื่องตำแหน่งวิชาการเรื่องอะไรนี่ก็จะไปที่สปอวนะครับสำนักงานปลัด กระทรวงนะครับ ท่านผู้สื่อข่าวได้คำถามหรือยังครับ
ค่ะถ้าท่านสื่อมวลชนมีคำถาม
บังคับแล้ว ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญมากครับกระทรวงอวประกอบด้วยหน่วยงาน100หน่วยงาน101หน่วยงานนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นกระทรวงขนาดใหญ่มาก มีหน่วยงานในลักษณะต่างๆอยู่หลายรูปแบบครับ ทั้งนี้หน่วยงานที่เป็นส่วนราชการจำนวนทั้งสิ้น5หน่วยงาน กฎกระทรวงในการแบ่งส่วนราชการนี้ได้กำหนดรายละเอียดเรื่องของรูปแบบการบริหารจัดการและก็การจัดโครงสร้างนะครับ ที่สำคัญ ในแง่ของการดำเนินงานในส่วนของราชการประจำนะครับ ก็จะมีองค์ประกอบอยู่3องค์ประกอบซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งจะเป็นการเปิดมิติใหม่ของทางกระทรวง ประการแรกเลยก็คือการหลอมรวม การบริหารจัดการด้านการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ แต่เดิมเนี่ยกลไกการบริหารราชการในส่วนของการอุดมศึกษาและทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อยู่ใน2หน่วยงานหลักนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงใหม่ที่เกิดขึ้นจึงเป็นหน่วยงานหลักซึ่งใช้องค์ประกอบทั้งส่วนของการบริหารจัดการการอุดมศึกษาก็คือส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาเดิมทั้งหมดนะครับและสำนักงานปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเดิมดังนั้น การเกิดสำนักงานปลัดกระทรวงขึ้นมาใหม่ในครั้งนี้ จึงเป็นการที่นึกถึงโครงสร้างใหม่หมดเลยที่ดำเนินการนะครับโดย สิ่งที่กระทรวงจะเป็น หนึ่งในตัวแบบในการบริหารจัดการรูปแบบใหม่ ที่เรียกว่าการจัดการแบบที่มี Agile ก็คือมีความคล่องตัวสูงมากและเกิดการแลกเปลี่ยนของกลไกครับประการที่2ท่านรัฐมนตรีได้มอบแล้วว่ากระทรวงจะ เปิด รูปแบบของการดำเนินงานใหม่เพิ่มเติมขึ้น ซึ่งประกอบด้วยการที่กระทรวงอวจะขยาย การดำเนินงานเข้าไปสู่เรื่องของเทคโนโลยีวิชาการเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ครับ ผ่านโครงการไหลสู่ตำบลและโครงการอื่นที่เกี่ยวข้อง การที่2ก็คือของการหลอมรวมวิทยาการต่างๆทั้งในแง่ของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับเข้ากับสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์และก็ศิลปกรรมศาสตร์โดยการเกิด วิทยาสถานที่ว่าทัชชานะครับอันที่3ก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนการวิจัยที่มีองค์ประกอบสำคัญ ของการแก้ไขปัญหาของประเทศครับประการสุดท้ายก็คือการเกิด กระทรวงซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี 2562 นะครับและในการประกาศกฎกระทรวงจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ของการทำให้กระบวนการทั้งหมดเข้ามารวมกันนะครับนั่นก็คือการที่จะมุ่งทำให้ทุกองค์ประกอบของกระทรวงอวทั้งสถาบันศึกษาและก็หน่วยงานทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆเนี่ยสามารถที่จะใช้และหมุนเวียนทรัพยากรร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพครับ
ด้วยนโยบายท่านรัฐมนตรีนะครับ ที่ท่านให้พวกเราทำงานกันเป็นทีมนะครับแล้วก็ให้พวกเราเป็นทีมเดียวกันนะครับ ในส่วนของสำนักงานรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็จะขอเป็นผู้ประสานงานให้ทุกๆท่านนะครับก็มีผมแล้วก็มี ท่านหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีนะครับเป็นหลักเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ท่านใช้งานพวกผมได้อย่างเต็มที่เลยนะครับมีอะไรก็ผมจะอาสาเป็นผู้ประสานงานให้นะครับกับทีมท่านรัฐมนตรีก็คือทีมกระทรวงของพวกเรานะครับทุกๆเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อาสาเลยนะครับว่าจะขอเป็นผู้ประสานงานให้ทุกๆท่านนะครับเพื่อความเป็นทีมของพวกเราเพื่อความเป็นทีมของท่านรัฐมนตรีครับ
สื่อทั้งหลายด้วยที่ทำงานกระทรวงเนี่ยเหนื่อยนะครับแต่ การทำงานของท่านเนี่ยสำคัญมากสำหรับคนประเทศเพราะว่าเราต้องอาศัยท่าน สื่อออกไปให้สังคมให้โลกได้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรนะครับ แล้วก็ใน อนาคตเนี่ยนะครับก็หน้าที่ให้ทุนวิจัยและนวัตกรรม จัดทำฐานข้อมูลและดัชนีด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของประเทศ
เรียนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ที่เป็นผู้บริหารนะครับสูงมากที่กระทรวงเราไม่มีข่าวหน้าหนึ่งนะครับ ข่าวของกระทรวงเราส่วนใหญ่จะอยู่ในส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรด้านวิจัยและนวัตกรรม ย่องบุคคลหรือหน่วยงานด้านวิจัยและนวัตกรรม อวที่เกิดจากการตั้งกระทรวงอวคือ การปรับระบบงบประมาณ administrative reform หรือการเปลี่ยนกฎหมายต่างๆ ในยุคของการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีช่วยในการบูรณาการทั้งด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์และ
ค่ะและกรมวิทยาศาสตร์บริการก็คือนายแพทย์ปฐมสวัสดิ์ปัญญาเลิศ ในส่วนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติก็คือดร.พิภารัตน์ ดีอ่อน ภาพนี้จะกลายเป็นภาพสำคัญภาพที่ระลึกเลยนะคะ เพราะว่าการประกาศกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการทั้ง 5